Thank you for the happiest year of my life. Thank you for the happiest year of my life.
ทำอะไรอ่ะพี่ถังทอง เข็นไปไหน เอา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  ทำอะไรฮะ จะดุนไปไหนทิ้งใช่ไหมไม่เอา สงสัยจะทิ้ง เอาทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย เอาทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยไม่กินไม่กินไม่อร่อยไม่อร่อย ไม่กินพี่ไม่กินบีมมันไม่อร่อยพี่ไม่กิน
งั้นไปเอาอันใหม่มาให้ใหม่
มันแข็งอันเนี้ยเมื่อยปากเมื่อยปาก ไม่กินไม่กิน
เหลือนิดเดียวแล้วเนี่ยไม่กินก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง เนี่ยเหลือนิดเดียวไม่กินก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
กินไหมอันนี้กินไหม อันนี้เดี๋ยวลองกินดูก่อนนะ ว่ากัดได้หรือเปล่า งำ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 
เอ็ม
ดูท่าทางไม่กินเหมือนกัน พี่ทองบอกเอาไส้กรอกมาสิพี่กินแน่
อย่างนี้
อ่ะจระเข้ยักษ์จระเข้ยักษ์ ไหนดูสิ อ๋อ อร่อยไหมขอเลียหน่อย งำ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  อันไหนจะอร่อยกว่ากัน อ๋อไม่ถูกใจสักอัน
ต้องหาอันใหม่
ไม่น่ากินเลยมันแข็ง
โอเคต้องไปซื้อกระดูกอันใหม่แล้ว หัวฟักยาว ไปเอา
อ่ะกินไหมกินไหมอ่ะกินเร็ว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  โอ้โห
กินแน่นอน
กระดูกขัดฟันเต็มเลยไม่กินสักอัน ไหนบีมเอาอะไรมาให้เขากิน
ถั่วฝักยาว กินแน่นอน
มานั่งนั่งโอ้โหโอ้โห ยังไม่ทันหยิบให้เลยได้ยินเสียงหักถั่วดังแกรบ รีบลงจากที่นอนลงไปแบบกินเลยอ่ะโอ้โหอันนี้ไม่ต้องบังคับเลยครับ พี่กินเอง อันนี้ไม่ต้องบอกเลยพี่รู้ว่ามันนิ่ม หวานกรอบอร่อย งำงำงำกวางเรนเดียร์ของเราครับชอบกินผัก อ๋อ อร่อยอร่อย งำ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 จะหมดแล้วจะหมดแล้วเอามา ทีอันนี้ไม่เข็นทิ้งนะ แหม ขึ้นที่นอนขึ้นที่นอนขึ้นที่นอน ขึ้นที่นอนหมดแล้ว
บอกมีอีกไหม
หมดแล้วหมดแล้วฝักเดียวพออย่ากินเยอะ
อยากกินเยอะ